สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกับเราในช่องPlaiMam Channel นะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ขาวดำออกมาลูก ดูแม่เหมย ดูแม่เหมย แม่เหมย ห่วงพี่ดำนะคะ พี่ดำมาใกล้ไม่ได้นะ ดูนะคะ ดูอาการแบบ โอ้โห ห่วงห่วงมากเลยนะคะ พบกับเราในบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ Hello, good morning everyone. บรรยากาศตอนเช้าๆพบกับน้องใบบุญนะคะ กินต้นสับปะรดรอพ่อกี้ตัดอาหารนะคะ ตัดหญ้ายังไม่มาเลยนะคะ ดูนะคะ ห่วงห่วงแม่ด้วย โอ้แม่ก็จะแย่งของลูกนะคะ แย่งกันกินต้นสับปะรดนะคะ อร่อยไหมลูก ดูเคลิ้มเคลิ้มดูตาเคลิ้มอร่อยมากเลย โอ้โห ได้ยินเสียงรถพ่อกี้มาแล้วนะคะ โอ้โห ดีมากเลยนะคะ ได้ยินเสียงรถพ่อมาไปยืนรอเลยนะคะ ใบบุญพ่อกี้มาแล้วลูก ตอนนี้พ่อตัดหญ้ามาแล้วนะคะ ตัดหญ้ามาแล้วเนี่ยนะคะ มาถึงแล้วเอาอาหารมาให้ลูกๆแล้วนะคะ ยืนรอ อาหารก็มาเต็มรถเลยนะคะ อาหารของเรา ใบบุญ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  จ้าก่อนจ้าก่อนจ้า ดูสองแม่ลูกนะคะมายืนรออาหาร ใบบุญดีใจจะได้กินหญ้าแล้วนะคะ หนูวิ่งตามพ่อ
นี่ลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อ ใครมามวยหญ้าพ่ออยู่นี่อยู่ ใครมามวยหญ้าพ่อไปกินอยู่นี่อยู่ ใครอยู่กินหญ้าพ่ออยู่นี่อยู่ เอาลูกนี้ ใครมามวยหญ้าพ่ออยู่นี่อยู่ ใครอยู่มามวยหญ้าพ่ออยู่นี่อยู่ฮะ นี่ ลูกสาวพ่อ คนนี้ คนนี้ ไอ้คนเล็ก ไอ้คนเล็กพ่อนี่ มันหอมมากเลยนะคนนี้เนี่ย เดี๋ยวมูลหอมแก้มนี่ก่อน โอ้ยคิดถึงคิดถึงโอ้ยคิดถึงคิดถึงโอ้ยคิดถึงคิดถึงนี่คนนี้
วิ่งตามแล้วก็ <laughs> วิ่งตามพ่อแล้ว เด็กดื้อของเรา วิ่งตามพ่อเดี๋ยวจะพาไปดูพี่หม่ำด้วยนะคะไปดูน้องบัวตองด้วยนะคะ ให้บุญ จะเอาอีกแล้วลูก
มาบุญ เป็นแม่นี่แหละเดี๋ยวพ่อไปหายาเนาะ
เดี๋ยวเราจะพาเอาหญ้าไปให้พี่หม่ำกันนะคะแล้วก็น้องบัวตองแล้วก็พ่อใหญ่ขุนช้างนะคะ ตามไปรับชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เอาหญ้ามาลงให้พ่อใหญ่ขุนช้างก่อนนะคะตอนนี้พ่อกี้กำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ ลงแบบนี้เลยนะคะ ทำความสะอาดตอนเช้านะคะ ทำความสะอาดให้พ่อใหญ่คุณช้างก่อนนะคะจะได้เอาอาหารให้กินทุกเชือกนะคะ เป็นคลิปความน่ารักน่ารักของคนกับช้างนะคะ ที่เรารักกันเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูพี่หม่ำกัน เดี๋ยวคืนนี้ก่อนเราย่างนั่นก่อน ไป
นะคะกินประมาณนี้เลยนะคะ ไปรับชมพี่หม่ำนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้พี่หม่ำกันนะคะ
ด้วย ครับคนสูงคนสูงด้วย
ครับผม เดี๋ยวเอาอาหารให้พี่หม่ำกินแล้วนะคะ
ครับ
ไอไปเอ็มบ่ ดูพี่หม่ำกินหญ้าน่าอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมบัวตองนะคะบัวตองอยู่ตรงนี้นะคะ บัวตอง จ้าสวัสดีจ้าก่อน จ้า
สวยบนสูงกวักมือเร็ว
กวักมือหน่อยกวักมือหน่อยจ้า
กวักมือดิกวักมือสวย
สวยจ้าสวย
กวักมือดิ
สวัสดีจ้า <laughs> จ้าก่อน โอ้เล่นดินนะคะเขาบอกว่าดินเต็มหัวหนูเลย จ้า น้องอ้วนมากเลยนะคะ จ้าสวยป่ะลูก สวยสวยสวยกวักด้วยกวักด้วย กวักทำไมคะกวักมือ เอ๊ะลืมกวักแล้ว นางกวัก นางกวักลืมกวัก <laughs>
กินหญ้าเหลือเต็มเลยบัวตองเนี่ย
กินเล่นนะคะกินเล่น
กินหญ้าไม่หมดเหมือนคนอื่นเขา
กินเหลือเยอะนะคะน้องไม่ค่อยกินหญ้าเยอะ
กินอาหารเลือก
สมมาเราจะชอบกินต้นสับปะรดนะคะ จ้า สวัสดีค่ะจ้าจ้ากวักหน่อยลูกกวักหน่อยกวักหน่อยจ้ากวักจ้า กวัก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 โอ้ ชอบต้นสับปะรดมากเลยนะคะ ย่าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้ววันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะขอให้ท่านมีความสุขมากๆจ้าร่ำๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you here again, please. Bye bye.